สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี นะคะ แฟนคลับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังทองชุมหรือพังแม่แก้วนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะแม่แม่ อันนี้ ก็จะอาบน้ำนะคะ จะให้แม่แก้วอาบน้ำก่อนเข้าทัวร์นะคะ ตอนนี้กำลัง ผัด ตัวก่อนนะคะ ขัดตัวออกก่อน แม่แก้วจะเล่นดินนะคะ ขัดตัวออกก่อนแล้วก็จะอาบน้ำนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแม่แม่ กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ แม่ทีมงานแม่แก้วของเรานะคะ
มันก็ได้เติมเพื่ออันบ้านน้องขอได้บ้านน้องขอต้องเติมเต็มนี่ว่า
ขัดตัวออกก่อนแล้วก็ค่อยอาบน้ำนะคะ
มันก็ได้ทุกอย่างเลย เขาขายเอาเงินเนาะ
ขัดตัวแล้วก็อาบน้ำนะคะ ก่อนเข้าทัวร์ค่ะ ยกขึ้นยกสายไฟขึ้น มดแดงหลายติ
เอาเลยสิ
<laughs> วันนี้ได้อาบน้ำบาดาลนะคะ วันนี้ได้อาบน้ำบาดาล ขัดสีฉวีวันก่อนนะคะ ขัดสีฉวีวันก่อนค่ะ
ดังบ่มันดังบ่
นี่ออกแล้ว โอ้ น้ำแรงมากเลยนะคะ <laughs> แต่ว่ามันมีมดแดงหลายไหมในกอกไหม กินน้ำบ่บ่กินแล้ววะ กินต้นกล้วย เมื่อคืนผูกกินต้นกล้วยนะคะ ได้ต้นกล้วยออกมาก็ถ้าเมื่อถ้าได้กินต้นกล้วยจะไม่ค่อยกินน้ำนะคะ ก็คงต้องเป็นตอน ประมาณสองสามโมง
ผ่อนมาได้ดิไปผ่อนไฟ
น้ำแรงมากเลยค่ะ น้ำประปา น้ำบาดาลนะคะ ไม่ใช่ประปานะคะแม่แม่ มันเป็นบาดาลนะคะ
เอา
ถอยลูกถอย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 
ถอย
กลับขึ้นกลับขึ้นไปหาเขาพุ่นน่ะ
เอาไป
กลัวน้ำนะคะ สงสัยแม่แก้วขี้ขานอาบน้ำแล้วนี่ย่านน้ำเด้อแม่แม่ย่านน้ำแล้ว
ตาโคตาโคถอย
<laughs> ถอยลูกถอยถอย
ถอยไปถอย
แต่เป็นคนกับขี้ขานอาบน้ำพ่อน้ำแล้วแล่นหนีตัวนี้
ถอยถอยถอยแล้วหมุน หมุนไปหมุน
<laughs> ย่านน้ำย่านน้ำ
หมุนไปหมุนหมุนไป
เจอน้ำแล้ววิ่งหนีนะคะ
หมุน
ถ้าเป็นคนก็ขี้เกียจนะคะขี้เกียจอาบน้ำนะคะไม่ค่อยอยากอาบน้ำ
หมุน หมุนไปฮือ
เอาอ้อมเอาอ้อยมาให้กินด้วยต้องมาล้อ มีของกินล้อไว้นะคะ ถ้าไม่มีของกินก็เดินนะคะเดินอาบน้ำให้ก็เดินหนีนะคะ
คืออันนี้ว่า ไปหาเด้อ ไปหา
อาบน้ำสดชื่นตอนเช้านะคะ แล้วก็เข้าทัวร์ตามบ้านเดินตามบ้านนะคะ ขัดสีชวีวันอาบน้ำให้สวยๆนะคะ
มากูมาจุ่มหาง ตาขนหางให้
เอาลงเข้า
ฮ่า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  อ่ะ
ว่าแต่จะเอาอ้อยมาให้
จะสระผมให้นะคะ
จุ่มจุ่มจุ่มก็ได้เนาะหางจุ่ม ยกขึ้น
คัน
เอา ปล่อยปล่อยปล่อย มาเนี่ยมามามา
หาตาพิษนะไม่ไม่ต้องเอา
เอา
สระหางสระหางก่อน ขั้นขั้น
เอานิ่ง เอา
นี่นี่
เอา นิ่ง เอาแกเอาเอาเอา เอา
ผมคันแล้วก็ผมตีหางขาดหมดนะคะ ต้องสระผมให้นะคะสระให้
เอา เอา
ทางออกว่าเขาเอาไว้เลย
หมอหมอกไว้เลย
มักไว้หันละมือมือกลางเว้นจังล่างออก
เฮ้ยมา
ตอนกลางวันค่อยเอาออกนะคะ มาลูกมามาพี่มามามาเร็ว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  มาเร็ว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 
ตอมหน่อยเร็วตอมหน่อยเร็ว
คนได้ปะล่ะ
ยืนตอมหน่อยเร็ว
ตามลงตาม ตาม
สายไฟสายไฟ
ตามลงตาม
สายไฟลูกสายไฟ
ล้างแล้วไปไหน เออ ล้างไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็แค่นี้นะคะแม่แม่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ